เมื่อคุณเล่น War Zone แล้วคุณเจอปัญหาแบบนี้
ทุกหมดอะ
แบบนี้
ไม่รีเจนเลือดให้ด้วยนะ
และแบบนี้ ถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้ว แก้ปัญหาด้วยสิ่งนี้ สิ่งนี้ ได้เวลาเอาคืนครับผมกูเสียบเมาส์มาแล้วมึงตาย ตาย ตาย ตาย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  เอ้ย หลังคอนเทนเนอร์เหรอ ไม่น่ารอดครับ ปูก แตกสิเพื่อน สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับกับ Call of Duty Modern Warfare ครับWar Zone นะครับผม การบุกสถานที่ครับแห่งหนึ่งโอ้โห โดนล่วงมาแล้วหนึ่งตัว โอ้โห แม่งซ้ำเลย ลิง
Target down. Gas is closing in.
เป้า หมายตายแล้ว
We need to exfil now.
พวกเราไปกันเถอะ ซูมครับซูม ซูมเข้าไปครับซูม มีเชือก หล่นลงมาใครลงมาเนี่ย เอาตีนยันดูสิ โอ้โห ตาย ตายจริง โอเค
Price.
มีคนตายในพื้นที่ครับผม
Something's wrong in Verdansk.
โอ้โห
They're targeting their own.
หน่วยโกสหรือเปล่าเนี่ย
We need to find out why. Send fighters I can trust.
ใส่หน้ากาก ด้วย อย่างเท่
Ghost out.
มันวิ่งไปไหนวะน่ะ สนามบินครับ โอ้โห ล่วง ระเบิด เปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ Battle Royale ครับ War Zone